ค่ะสวัสดีช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะ วันนี้ พี่เพนมาทำอะไร วันนี้พี่เพนมาเตรียมยอดมันจะปลูกนะคะ วันนี้พี่เพนให้รถน้องเขามาไถยกร่องไถแปรอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยกร่องค่ะ วันนี้ เพื่อที่จะลงมันม่วงเพเพิลสวีทโรสนะคะ ขอเพนได้เตรียมยอดพันธุ์ไว้ เนี่ยค่ะ ยอดกำลังสวยและอวบมากเลยค่ะ ขอเพนจะลงแปลงนี้เลยค่ะพอดีให้น้องพี่เพนก็ใช้ตัว กากมันสำปะหลังกับแกลบดำปรับปรุงดิน อันนี้ไถแปลครั้งที่สองนะคะ การเตรียมแปลงของพี่เพน เราจะลงม่วงเพเพิลสวีทโรสทั้งแปลงเลยค่ะ ตรงนี้น่าจะ2 ไร่กว่าๆตรงนี้นะคะ ตอนนี้ยอดคิดดูยอดมันสวยขนาดไหนพี่เพนให้ดู นี่ค่ะ ยอดพันธุ์อย่างสวยเลยค่ะเนี่ยค่ะ อย่างอวบเลยค่ะ เท่ากับปากกาเลยค่ะ ยอดดูนิ้วพี่เพนกับยอด สวยงามมากเลย วันนี้พี่เพนก็เลยให้น้องมายกร่องให้แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นๆ พี่เพนก็เริ่มปลูกเพราะตอนนี้คนงานก็ไม่อยู่นะคะ ตอนนี้ คนงานก็ ต่างคนต่างมีงานค่ะ คือฝนตกอะค่ะประมาณ2 ครั้งแล้วคือต่างคนก็ต่างมีงาน แล้วพี่เพนก็เลยจำเป็นที่ต้องช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุดนี่คือแกลบดำนะคะ ที่พี่เพนใช้ปรับปรุงดิน ก็ได้คือน้อยอะค่ะ มันก็ถือว่าน้อยแต่ว่า พี่เพนก็มีทุนแค่นี้ก็ค่อยๆทำไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ ยกล่องเดี๋ยวเพนพาให้ดูการยกล่องของเขาสวยมากเลยปื๊ด นี่ค่ะซูมให้ดูปื๊ดเห็นไหมคะ เขาทำได้สวยมากเลยเขาเป็น ทีมมืออาชีพทีม รถไถน้องๆเขา จะไถให้พี่เพนประจำเลย สำหรับแปลงนี้ หลายๆแปลงก็มีแต่ฝีมือเขาหมดเลยค่ะ ดูค่ะ การยกร่องของอันนี้การเตรียมดินก่อนที่เราจะปลูกอะไร มันก็มีข้อดีตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ดินพี่เพนจะเตรียมดินหมักดินหมักต้น หมักดินตากดินไว้เกือบประมาณ15 วันนะคะ พอเราตากดินหมักดินแล้วเป็นยังไงดูโชเฟอร์สุดหล่อ นี่เห็นไหมคะ เพราะพี่เพนจะใช้ช่องว่างระหว่างร่องหน่อยนึงนะคะ วันนี้เพราะว่า ถ้าเราไม่เว้นช่องเวลาขุดมันใช้รถขุด มันจะเหยียบผลผลิตของเราอะค่ะ พี่เพนก็เว้นระยะนิดนึง เพื่อที่จะ อย่าให้มันเหยียบ เวลาที่เราลง ถ้าใครว่างก็แวะมาช่วยพี่เพนได้นะคะ <laughs> ดินสวยมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นม่วงเพเพิลสวีทโรสทั้งแปลงเลยนะคะ แปลงนี้ และการปลูกก็ง่ายๆค่ะ เพียงเราตัดยอดมาใช่ไหมคะ ก็เสียบลงไปเลยค่ะ เสียบลงไปประมาณนี้แหละค่ะ แค่นี้กลบดินค่ะ แล้วก็ปลูกไปเรื่อยยาวไปอะค่ะ แต่วันนี้ที่แน่ๆคือ <laughs> พี่เพนคนเดียวเลยค่ะ ต้องปลูกคนเดียววันนี้ไม่มีคนช่วยเลย เดี๋ยวรอน้องแมว เดี๋ยวน้องแมว นางเอก MV ของเราก็จะมานะคะ น้องแมว การเตรียมดินก็ประมาณนี้แหละค่ะ หลังจากถ้าเกิดยอดพันธุ์ไม่พอยังไงพี่เพ็ญก็จะลงพวกข้าวโพด แทนไปตอนแรกแปลงนี้พี่เพ็ญกะว่าจะลงแตงโมแต่ว่า เรามียอดพันธุ์มันหวานอยู่แล้วเราลงมันดีกว่า เนาะแล้วมันก็ขายดีด้วย พี่เพ็ญจะพยายามทำเกษตรอินทรีย์ ไม่ใช้พวกฟูรดานะคะพยายามนะคะเดี๋ยวจะทำสินค้าผลิตสินค้ามีคุณภาพให้ทาน ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ